จะออกจากบ้านทีไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าจะแต่งหน้าทำผมเลือกชุดให้มันแมทกับงานนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้างานไหนที่แบบว่าดูดีหน่อยไฮโซหน่อย หรือแบบ budget สูงหน่อย ก็จะมีชุดที่สวยหน่อย แพงหน่อยอ่าอย่างงานนี้นะคะเพียวปลื้มมากเพราะพี่ทีมงานน่ารักแล้วก็ไม่เคยลืมเพียวเลย มีงานอะไรก็นึกถึงเพียวตลอดนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า จัดให้นิดนึง ก็ไม่ค่อยเซ็กซี่ก็แค่นิดหน่อยเบาๆนะคะ แล้วก็ ให้แบบอืมใส่ชุดมิลินหมื่นกว่าเบาๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบว่า คิดถึงเพียวอยู่ตลอดเวลามีงานให้เพียวแบบโปรโมทหรือแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณครับ ชุดนี้สวยไหม เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็น คือแบบพอถูๆไถๆย้อมผมภาษาอะไรเป็นทูโทนวะเนี่ย คือตั้งใจเป็นสีน้ำตาลไง แต่ตรงผมมันอ่อนนะทำได้ไง แต่ข้างล่างเนี่ยมันยังเป็นสีดำอยู่เลย หิวข้าวมาก โอเคเนาะ ชุดสวยมาก